สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนเนี่ยโอ้หลายคนเห็นโอ้เห็นภาพนี้ถึงกับขั้นในน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว โอ้โห เฮ้ย จาก part ก่อนสำหรับ Metal Gear Rising Revengeance เนี่ยเอง พี่นาเองก็ไม่ได้ cast ต่อเลยเนี่ย ก็มีน้องๆหลายคนถามถ่ายกันเข้ามานี่ค่ะว่าเมื่อไหร่จะได้ดูสักทีกับ Metal Gear Rising Revengeance นะ เอาจริงๆนะ ใน part นี้อาจจะเห็นพี่นัทตายหลายรอบมากก็ได้ เพราะว่าพี่นัทเองก็เรียกว่าไงดีล่ะ ไม่ได้แตะเลยอ่ะ คือมันไม่มีเวลาจริงๆนะ จริงๆก็อยากจะมานั่ง cast ให้กับเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนได้รับชมกันสำหรับ Metal Gear Rising Revengeance เอาล่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าสำหรับ part นี้นะ อืม หลายคนถามไถ่สรุปพี่นัทจะไม่ cast ให้จบ มีบางคนแซวด้วยนะพี่พี่นัทเคย cast เกมไหนจบบ้างไหมเนี่ย น้อยใจเจ็บปวดแสนสาหัสมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้พี่นัทจะ cast เป็นไงบ้างนะ หลังจากที่ part ก่อนโหกี่เดือนน่ะ เออ นานชนิดจนพี่นัทเองก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะว่า เอ๊ะตูม cast ถึงตอนไหนวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะสำหรับ cast อ่า Metal Gear Rising Revengeance สำหรับ part นี้หลังจากที่ในตอนก่อนนะคะเราก็ก็คงจะเห็นกันแล้วแหละว่า
Cargo's all set to go, sir.
เราได้ต่อกรกับอะไร
Excellent.
นะ
Commencing takeoff in semi-auto mode.
<coughs> เขาเรียกว่าอะไรต่อกรกับบิ๊กบอสไปหนึ่งตัวละ มาสู่ใน part นี้ค่ะ ก็เรียกว่ามาด็อกเตอร์ก็มารับฮอกับเราเนี่ยพาตัวไรเดนเนี่ยไปส่งยังเป้าหมาย แต่รู้สึกว่าเหมือนจะมี
You know, this kind of space launch once required days of preparation.
ปริศนา อะไรเกิดขึ้นระหว่าง ทางหรือเปล่า คงต้องไปดูกัน
Solis has been conducting test flights almost every day for the last six months.
<coughs> บวกกับช่วงนี้งาน พี่นัทก็เยอะมากบางคนก็ถามว่าพี่นัทแล้ว
As long as we're not breaking atmosphere, he said they could reroute today's flight no
Tomb Raider <laughs> มีคนเข้ามาถามเหมือนกันแล้ว Tomb Raider แล้วพี่
Amazing.
เมื่อไหร่ จะได้ดูเดี๋ยวก็รอดู
The Earth is the cradle of humanity, but mankind cannot stay in the cradle forever.
กันแล้วกันนะคะ อ่าวันสองวันวันนี้หรือเป็นวันพรุ่งนี้ล่ะแต่พรุ่งนี้อาจจะ
I'm only going as far as the thermosphere.
ติดธุระอาจจะได้ดูกันช่วงวัน ดึกๆวันจันทร์
This thing can't pass the Kármán line.
ก็ได้ใครจะไปรู้นะจ๊ะ
That lunar vacation will just have to wait.
And here I was hoping you might bring me back a monolith.
ไอ้สำคัญนะคือปกติถ้าเราจะกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งเกมที่เราไม่ได้เล่นนาน
Scheiße!
มากๆเนี่ย
Two bogeys closing fast!
ต้องมีเหมือนกับ
Is it?
ฝึกอะไรนิดนึง
Who else? The flight pattern suggests unmanned enemy frequencies.
เครื่องบินไร้คนบังคับนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาโจมตี ซึ่งตอนนี้ไรเดนก็จำเป็นต้องออกไปจัดการเครื่องบินเหล่านั้นนั่นเอง
Shit.
ให้ ตายสิ
This is a transport chopper. Our defensive options are limited.
มาเดี๋ยวสวยจัดให้ โอ้ไม่ใช่
Missiles incoming!
แหมด็อกจัดการหน่อยแล้วด็อกใช้ระเบิด อี เอ็ม พี นะคะ โอ้โห
E M P? Yes, but not strong enough to take out the drone.
พรุ่งนี้ว่าจะไปดูวูล์ฟเวอรีน ไม่รู้น้องๆแต่ละคนตอนนี้ดูวูล์ฟเวอรีนกันหรือยังนะคะในภาคนี้ภาคใหม่ล่าสุด ที่สำคัญเขาบอก
I'll handle this.
ช่วงท้ายหรือหลังเครดิตเนี่ยห้ามลุกออก จากโรงภาพยนตร์เด็ดขาดเนี่ยถ้าสมมติใครที่กำลังจะไป
Have a nice flight.
ดู
And people say Germans aren't funny.
เพราะว่า จะทำให้คุณอึ้งถึงอึ้งสุดๆซึ่งพี่นาเองเห็นแล้วก็ได้ยินมาแล้วไม่ใช่ได้เห็น ได้ยินมาก็ น่าสนใจเอาไปดูด้วยตัวเอง ไม่ spoil ไม่ spoil ตอนนี้ไรเดนเองต้องจัดการกับเจ้าพวกเครื่องบินไร้บังคับอ่าไร้คนบังคับพวกนี้นะคะเอ๊ะเจอจุดอ่อนละ เออ
All right, bring the chopper around.
อ่า เป็นโหมดที่ไรเดนสามารถบังคับเองได้นั่นเอง งานนี้ด็อกเตอร์จะไม่ต้องขับเครื่องฮอนี้คือชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราว อือหืออือหือ ส่วนสำหรับใครที่ถามเข้ามาว่า Metal Gear Rising Revengeance เวอร์ชัน พี ซี จะวางจำหน่ายกันตอนไหน ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ยังไงก็อดใจรอกันหน่อยก็แล้วกัน แหมเห็นฉากนี้แล้วนึกถึงอันนั้นน่ะอะไรนะ ภาพยนตร์เรื่องอ่า Pacific Rim ช่วงท้ายเอ๊ะ spoil อีกแล้วอ่ะโอเคไม่พูดถึงหนังแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็น spoil ไปเรื่อย ตอนนี้ไรเดนก็เจอปัญหาค่ะเนื่องจากว่า
Okay, I'm going back. This is easier said than done, you know.
เราเองไม่สามารถควบคุมเจ้าอ่าเครื่องบินนี้ได้แถมที่สำคัญมันกำลังจะตกสู่พื้น ว่า โอ้โห จะได้ไหมจะได้ไหม อ่ะนะอือหือ เป็นคำ แล้วก็เกาะได้นะ เออเออ อะไรก็เกิดขึ้นได้กับพระเอกสินี่ <laughs> ด็อกเนี่ยด็อกโถโถ ซึ่งด็อกเองก็ไม่สามารถที่จะลงมาช่วยเหลือได้ค่ะเนื่องจากว่าข้างล่างก็ถูกโจมตีขึ้นมาอยู่เรื่อยๆอ่ะงานนี้ก็ จะเป็นให้ไรเดนเนี่ย
I am sorry, my friend.
จะไม่ต้อง ทิ้งไรเดนเพื่อเอาหนีตัวรอด
Your sacrifice will not be forgotten.
เออ เนี่ย ขอบคุณที่ร่วมงานด้วยกันอ่ะไม่เป็นไร ในฉากนี้เนี่ยค่ะในด่านนี้ก็คือไม่ค่อยมีอะไรมากคือประมาณว่า ตัวไรเดนเองก็คือต้องหาทางหนีเอาตัวรอดนั่นเอง
That was quite the fall, Raiden. I'm glad to see that you are all right.
อุ้ย
It's time you got out of Denver.
ตายละ เดี๋ยวนะ
Target located.
รู้สึกว่า พี่นัทเอาอาวุธมาผิดหรือเปล่าเนี่ย เออ อืม ขอรีใหม่ได้ไหม เอาอาวุธมาผิดโทษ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 เครื่องลืมเออก่อนอันนี้เราก็เข้ามาเล่นวิธีดีหน่อยนะคือมัน เอา
That was quite the fall, Raiden.
ไม่ใช่
I'm glad to see that you are all right.
กดผิด ค่ะเพื่อนๆขออภัยทีเดี๋ยวเอาใหม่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 
It's time you got out of Denver.
แหม ใช้ของโหด ใช้ของโหดเลยซะอย่างนั้น แหมอุตส่าห์เริ่มต้นมาดิบดี คงไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวมันจะมีคนเรามันก็ต้องมีอะไรที่ผิดพลาดกันได้บ้างนะ จะบอกว่าช่วงนี้เบื่อ อากาศที่เชียงใหม่มากฝนตกทุกวันค่ะแทบจะไปไหนไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวขอปรับโอ้ เอิ่มแล้วฉันจะเข้าวันนี้ทำไมเนี่ย เอ๊ะ ทำไมดูมันปั๊มปั๊มเปิดเปิด
That was quite the fall, Raiden. Glad to see that you are all right.
เมื่อเราทำข้ามไปแล้ว กันนะคือพี่นักขี้เกียจมานั่งพูดใหม่เดี๋ยวเอาเป็นว่าก็กดข้ามๆไปแล้วกัน
It's time you got out of Denver.
ไปดูในช่วงช็อต รุยๆเลยก็ได้ หรือบางคนจะมาเนี่ยจะนั่งฟังพี่นัทวนๆๆๆไปด้วยความ คะ โกโก้กังๆของตัวเอง มีน้องๆถามในเรื่องของ Final Fantasy สิบสาม เมื่อไหร่จะมีการแคสต่อเดี๋ยวเอาไว้พี่นัทว่างจริงๆก็คงจะมานั่ง อ่าเขาเรียกว่าเรียบเรียงบท อ่าบทสนทนานะคะเอาไว้ยังไงเดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่ก็จะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ อดใจรอกันหน่อย เดี๋ยวขอเปลี่ยนบอดี้ เอาไหนดี จริงๆมันก็ได้หมดไง แต่เป็นต้นฉบับแล้วกัน แต่ว่าดาบนี่คือห้ามใช้ดาบนี้เด็ดขาดเพราะมันเป็นดาบที่ น่ากลัวที่สุด เอาอะไรดี โอเค หมดละ คิดว่าพร้อมแล้วล่ะ คิดว่าน่าจะพร้อมนะน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดก็ เริ่มเกมกันได้เลย ความกากันของตัวเองมันช่างอับอายเช่นนี้ โอเค อ่ะกดข้าม cutscene ไปเลยแล้วกันนะ <coughs> ตลกตัวเองอ่ะอันนี้จริงๆตลกตัวเองมา
That was quite the fall, Raiden.
พร้อมแล้วค่ะ
I'm glad to see that you are all right. It's time you got out of Denver.
Enemy sighted!
โอเค โอ้ยอือหือโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบไม่ได้แม่เออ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 เอ้ยโอ้ยโอ้ยจะบอกว่าปวดนิ้วไหมไม่ได้เล่นนานคือมันต้องคอยกดปุ่มเดิมๆนะคะเพื่อกดกันโอเคโอเคมาตัดให้ขาดเลยชับชับชับเพลงบ่งบอกอายุมากเลยแกเอ้ยเออเอ้ยเหนื่อยจริงเหนื่อยจังเออได้บีก็โอเค
And what?
Get
ตอนนี้ไม่สนใจทั้งนั้นละค่ะตอนนี้ต้องบู๊อย่างเดียวบู๊ให้ไปถึงจุดที่จำเป็นต้องหนีอุ้ยตายละเดี๋ยวนะตอนนี้คงต้องหนีไปก่อนค่ะอุ้ยเอ๊ะ เออ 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 น้อย คิดยังไงว่าจะกลัวเนี่ยตอนนี้ลุมมาเลย โอเค เออ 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 โอเคฉันกันได้อยู่ เออ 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 โอเค เออ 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 จับขา แล้วก็ผ่าไส้ เออ เรียบร้อย ปวดแขนจริงๆไม่ได้เล่นนานแล้วรู้สึกเออมันมันปวดแขนจริงๆค่ะนี่ไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นจริงๆว่าปวดแขนมาก เออแต่ก็สนุกดีค่ะสนุกดี โอ้ย เดี๋ยวนี้มีของอะไรให้เก็บไหม มีระเบิดนะคะมีกล่องอ่ะ ขอยาได้ไหม อ๋อไม่มีซะอย่างนั้นโอเคไม่เป็นไร อืม มา โอ๊ยอืม โอ๊ย โอ้โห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  โอเค ขอใช้เพิ่มพลังแล้วกันเออ มา อืม เหนื่อย นะ มาลุยกันต่อดีกว่าค่ะตอนนี้
Raiden, hurry! It may be an R L V, but it still needs time to accelerate and decelerate from first cosmic velocity. Could require more than thirty minutes to get to Pakistan.
เอ๊ะ เอ๊ะ โอ๊ย โอเค เออ ช่วงนี้ไม่ต้องพากอะไรนะคะนี่ เออ อืม โอ๊ย โอเค มา สำหรับถ้าจบในเรื่องของไรเดนแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะมี ดี แอล ซี ของ อะไรนะของแซมนะคะก็จะมาอ่านให้เพื่อนได้ชมกันเต็มอิ่มแน่นอน แต่ว่าบางคนถามว่าแล้วเอาอะไรนะ ฟ็อกเบลดด้วยได้ไหม ไม่ไหวไหม นี่ลองเล่นแล้วพี่แบบยอมแพ้จริงนะตัวนี้ตัวเดียวที่พี่แบบรู้สึกไม่ไหวจริงถ้าเป็นตัว ถ้าเป็นไรเดนกับแซมยังพอในเรื่องของ ดี แอล ซี ยังพอทำได้กันอยู่นะ แต่ตัวอื่นนี่ยอมแพ้ค่ะไม่ไหวจริง Come on เออ เออ ไม่ตายสิ โอ๊ย เออ เออ เอ้ย ไม่ตายสิ จะอยู่รอดปลอดภัยถึงเท่าไหร่เนี่ยโอ้ เออ เอ้ย โอ้ อะ มาขอกินไส้สักนิด ยาชูกำลังอย่างดี เออ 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 โอเค เออ เป็นไง ยาเพิ่ม เอช พี เราต้องเข้าไปเก็บ <coughs> จริงๆนี่คือเล่นแบบไม่สนใจแรงนะเนี่ย
I've located a route with relatively light security.
แรงจะชั่วจะดีจะเจ็ดหนแค่ไหนก็
I will mark the heading on your Soliton radar.
โอเค เดี๋ยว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  เอ้าตัวประกันโอเคไม่เป็นไร เออ โอเคได้แล้ว <coughs> จริงๆก็อยากอันนี้นะ แต่ไม่ไหวไหม โอ้ย ว้าวว้าวว้าว โอ้โอ้ย อืม โอเคเรียบร้อย แต่ว่า <coughs> แต่ว่าตอนนี้ เอช พี จะหมดแรงไม่หมดแรง เออ ไม่ เรียนต่อ
Raiden, I will join you in Pakistan. I will find a way to exit the helicopter. Proceed out of the city.
เดี๋ยวนะ
I will contact you when I am on the ground.
แล้วก็ ตรงนี้คือจุดที่ยากเพราะว่า เอช พี เหลือแค่นี้ ไม่ เออ อย่างไหนขอ เอช พี กินสักนิดกินสักหน่อย นั่นแหละถูกต้อง โอเคมา โว้ เอ๋ย ว้าว เออ อืม เออ เออ ไม่ เออไม่ได้เล่นนานแล้วรู้สึกเหมือนกับได้ระบายอะไร เออ เออ เอาเวรกรรมโถเอ้ย ไป หน้าสายไหม ชุบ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  ไม่ เอ้ยเหนื่อยจริงๆค่ะ ไม่ได้นานรู้สึกเหมือนกับมันก็สนุกเนี่ยมันสนุกมากมันไม่ได้เหมือนกับเออ โอเคดี เหมือนจะจบแล้วมั้ง น่าจะมีแค่นี้สำหรับ part นี้นะคะ
You have escaped the pursuit?
Seems like it.
You have passed the last of the barricades. Save your strength. Find a vehicle.
Right.
อืม งานนี้ก็เห็นรถ chopper อย่างนี้จะเหลือเหรอ
That should do nicely.
แหม จบกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับ part ที่หลายคนถามกันเข้ามานะคะว่าเมื่อไหร่จะได้ดูกันสักทีกับอ่า Metal Gear Rising Revengeance part นี้ก็สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความค่ะ ก็หวังว่าคงจะหายคิดถึงกันบ้างนะ และที่สำคัญก็คงจะ มาอัดให้ชมกันต่ออย่างแน่นอนสำหรับ Metal Gear Rising Revengeance ใน part ต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้พี่นัทขอตัวล่ำลาไปพักเบรกกินน้ำกินท่าก่อนแล้วจะเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ